โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา unbox แกะกล่องเจ้าไมค์ maono dm40 นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตัว wireless นะ แล้วก็มันเป็นตัวไมค์ตั้งโต๊ะนะครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อแบบ wireless ได้ อันนี้ผมก็เพิ่งได้ของมาเลยก็เลยจะมา แกะกล่องกันให้ดูกันนะครับว่า มันมีอะไรมาบ้าง แล้วก็อันนี้ของผม มันจะได้ตัวหูฟัง in-ear แถมมาให้ด้วย แต่ไม่รู้ดีหรือเปล่า แต่ว่ามันเอามาใช้กับไมค์แต่ว่า ก็โอเค ช่างมันก่อน โอเค เปิดกล่องออกมา ก็จะเจอกับคู่มือ ที่เราไม่เคยอ่าน ก็ประมาณนี้ ช่างมัน แล้วก็มาถึงพระเอกหลักของเรา อันนี้คืออะไร Accessory อ๋อ ไอตัว แปลงสายเพราะว่า USB ที่เขาให้มามันเป็น Type C แล้วก็ ถ้าคอมใครที่มี Type C อยู่แล้วก็สามารถ เชื่อมต่อได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีก็ อ๋อ อันนี้เป็นสาย โอเค นี่ เป็นสาย Type C นะ ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ไปเสียบกับคอมได้ แล้วก็มาดูในส่วนของ ตัวไมค์ อันนี้เขาก็จะ อ๋อ มันนอนมา โอเค อันนี้เขาก็จะ ประกอบ ให้เสร็จสรรพแบบนี้เลย นี่ ตัวไวเลสหลุดออกมา นี่พระเอกของเรา อันนี้ก็จะเป็นตัว ไอตัวไวเลสที่เอาไว้เชื่อมต่อกับคอมนะครับ อันนี้ ซึ่ง ก็สามารถใช้ได้ทั้ง มีสายแล้วก็ไร้สาย เราจะมาดูในส่วนของตัวไมค์กันนี่ อันนี้เขาก็ จะติดตั้งตัว กรองแผ่นกรองใช่ไหมฟิลเตอร์ ประกอบกับขาไมค์มาแล้วเรียบร้อย นี่อันนี้ก็สามารถ เปิดไมค์ปิดไมค์จากตัวไมค์ได้เลย แล้วก็สามารถปรับ volume ได้ นี่ฐานก็เป็นตัวกันลื่น ถือว่าใช้ได้นะผมถือว่าสวยดีแต่ว่า ต้องไปลองฟังเสียงดูว่า มันเป็นยังไง นะครับ โอเค
โอเค ก็มาในส่วนของหน้าโปรแกรมนะครับผม ให้เราทำการพิมพ์ใน Google ไปเลยว่า dm40 maono dm40 มันก็จะเจอเว็บ maono Link ทีเนี้ยชื่อโปรแกรมมันชื่อ maono Link นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหาตัวที่มันเป็นไมค์ maono dm40 นะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่า download for Windows ก็คือมันจะใช้ได้แค่ Windows ตอนนี้สำหรับเจ้าตัวโปรแกรมต่างๆ ในการที่จะใช้ตัว AI voice หรือว่าจะปรับนู่นปรับนี่นะครับ ก็คือมันจะใช้ได้แค่สำหรับ Windows เท่านั้น สำหรับ Mac ก็น่าจะยังใช้ไม่ได้นะครับผม โอเค ถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ทีนี้พอดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราทำการเปิดไมค์ก่อน จะใช้แบบมีสายหรือว่าไร้สายก็ได้ จะไร้สายเราก็แค่เสียบ USB กับคอมต่อกับไมค์ที่เป็น Type C แล้วก็ Wireless เราก็เอาตัว Wireless เนี่ยไปเสียบกับคอมเลย ใครที่มี Type C อยู่แล้วใน ตัวเคสคอมอ่ะเราก็สามารถเสียบได้เลย หรือว่า ถ้าไม่มีมันก็จะมีหัวแปลงที่เป็นType A มาให้ เราก็แค่เอาหัวแปลงไปเสียบ แล้วก็เสียบกับคอมมันก็จะใช้ได้เลย ต่อมาเราก็ทำการเปิดไมค์ทำการเปิดไมค์ก็คือมันจะมีปุ่มเปิดปิดไฟกับเปิดปิดไมค์มันจะอยู่ปุ่มเดียวกัน ให้เราทำการกดค้างจะเป็นการทำการ เปิดไมค์นะครับผม ทีนี้ หน้าแรกมันก็จะเป็นหน้า basic อันนี้ก็คือ Record ก็คือเราสามารถอัดแล้วก็ฟังเสียงตัวเองได้ อย่างเช่น ฮัลโหล 1 2 3 4 ปึ๊บแล้วเราก็กดเล่น ฮัลโหล 1 2 3 4 ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นในปุ่มของ ตัวที่มันปรับเสียง volume ใหม่นะครับ ก็คือเราสามารถปรับหน้าโปรแกรมแบบนี้ได้เลย ปรับเพิ่มหรือลด ก็ได้ตามที่ ความเหมาะสมที่เราตั้งไมค์ไว้มันแบบจะอยู่ใกล้อยู่ไกล แต่เอาจริงๆก็ไม่ต้องปรับสุดดังมาก เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้อง อยู่จ่อไมค์ใกล้ขนาดนั้น มันก็ยังรับเสียงได้ดีอยู่นะครับ ทีนี้ในส่วนของหูฟังก็คือหูฟังเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มันเป็นรูแจ็คใต้ไมค์นะครับ เป็นรูแจ็ค 3.5 คือมันจะปรับความดังของหูฟังตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะสามารถปรับ เสียงจากตัวไมค์ได้เลย ก็คือไอ้ตัว knob เนี่ยเราก็หมุนหมุนหมุนเห็นไหม ถ้าสังเกตจาก UI ที่มันขึ้นอยู่นี่คือเมาส์ผมก็อยู่เฉยๆเลยนะ แต่ว่า ตัว ไอตัว volume ไมค์เนี่ยมันกำลังเพิ่มอยู่ ก็คือผมหมุนจากตัวไมค์เลยนะครับ มันก็ปรับได้เหมือนกันก็คือเนี่ย ถ้าไฟตรงเนี้ยมันเป็นไฟสีเขียว ก็คือไฟ มันปรับเสียงไมค์อยู่ แต่ถ้ากดอีกทีนึงเนี่ย มันเป็นสีฟ้า ก็คือปรับเสียงของหูฟังประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของตัว ตัดเสียงรบกวน มันจะมี 3 ระดับหรือว่าจะไม่ใช้ ก็ได้ อันนี้ก็คือผมเปิดอยู่ อันนี้คือผมปิด มันก็จะรับเสียง ขึ้นมา แต่ถ้าเราแบบไม่อยากให้มันมีเสียงแบบเข้ามารบกวนเราก็เปิด เดี๋ยวผมจะลองเปิดพัดลมแล้วก็ ไล่ระดับให้ฟังว่ามันตัดเสียงได้ประมาณไหนนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ ผมเปิดพัดลมแล้ว อันนี้ก็คือในส่วนของที่ยังแบบไม่ได้เปิดตัวตัดเสียงรบกวน มันก็จะได้ยินเสียงลมน่าจะเข้าแหละ น่าจะเข้าแบบเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองไล่ระดับตั้งแต่อันแรก ก็คือ เราจะทำการกดไล่อันนี้ปุ๊บ โอเค อันนี้เป็นตัวตัดเสียงรบกวนระดับที่1 มันก็คงจะแบบว่าได้ยินอยู่ แต่ก็น้อยลง แล้วนี่ก็เป็นระดับที่2 อันนี้ก็น่าจะ เงียบลงมาอีกหน่อยนึง แล้วก็ระดับที่3 อันนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะ เงียบขึ้นแหละ ถ้าเทียบกับตอนที่ยังไม่ได้เปิด มันน่าจะตัดเสียงรบ เพราะว่าผมก็ทดลองก่อนหน้านี้มันก็ ตัดเสียงรบกวนได้ดีในระดับหนึ่งพอใช้ได้ ถ้าไม่ได้เสียงดังมาก แต่ถ้าเสียงดังเกินมันก็อาจจะแบบว่า ไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็คือแบบเสียงลมอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเปิดพัดลมมันก็ อันนี้ก็คือตัวตัดเสียงรบกวนระดับ3 ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ในส่วนถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวปรับ EQ ในส่วนของเสียงสูง เสียงกลาง เสียงต่ำอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย อันนี้ก็ทุกคนถ้าอยากลองมาปรับก็มาปรับกันได้ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ก็คือมันจะปรับโทนเสียงอ่ะ อันนี้เขาก็จะมี setting มาให้ มี เกม อันนี้เป็นเกม อันนี้จะเป็น stream แต่ว่าผมจะปรับเป็น original นั่นแหละ แล้วก็อันนี้จะเป็น reverb ก็คือ เหมือนจะเป็นแบบพวกเสียงแบบเสียงก้องๆอ่ะ ที่เขา น่าจะเอาไว้ประมาณร้องเพลงมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจ นี่เดี๋ยวผมปรับให้ดู อันนี้เป็นระดับ1 ฮัลโหล test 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 อันนี้เป็นระดับ2 ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ ระดับ3 โอเค ประมาณนี้ เป็นไงบ้าง ฮัลโหล ฮัลโหล เราจะปิดไว้แล้วก็ ตัวจุดเด่นหลักของตัวนี้เลยก็คือมันจะมีตัว AI voice นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ เราต้องทำการล็อกอินอย่างที่บอกตอนแรก โอเค แล้วก็ถ้าเราอยากจะใช้ไมค์ AI เนี่ย เราต้องทำการไปปรับในตัวของตัวโปรแกรมแล้วก็ตัว Windows ด้วยนะครับ สมมุติ ถ้าทุกคนเสียบไมค์อะไรเรียบร้อยแล้วแล้วปรับ แล้วเสียง AI มันไม่ขึ้นเนี่ย ให้เรามาเช็คตรงนี้ก่อน ให้เรามาดูตรงที่ ตัวไมโครโฟน เห็นไหมครับ มันจะมีตัวของ ไมค์ Maono ธรรมดา แล้วก็ตัวไมค์ของตัว AI ให้เราเลือกเป็นตัว Maono AI Microphone นะครับผม เลือกตรงนี้ แล้วก็ถ้าเราจะใช้ในโปรแกรมอะไรเนี่ย เราก็ต้องไปเปลี่ยนไมค์ในส่วนของตัวโปรแกรมนั้นๆด้วยนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ ทีนี้ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ AI voice
ปึ๊บ มันก็ทำการเปิดเสียง AI ขึ้นมา อันนี้มันก็จะเป็นเสียงต่างๆที่เขาให้มานะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูอันนี้
อันนี้ก็น่าจะเป็นเสียงเรดพูลเป็นไงบ้าง ก็ประมาณนี้ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
นี้ก็เป็น เสียง ตัวอะไรไม่รู้ เออ นั่นแหละ ประมาณนี้ ประมาณนี้
อันนี้จะเป็นไพมอน เสียงกินไอตัวจากเกนชิน ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่า ก็เสียงจะประมาณนี้ อันนี้ก็คือเสียงที่เขาเซตมาให้ อันนี้ก็ เป็นเสียง อันนี้ก็เป็น
ผู้หญิงหวานๆ เสียงแบบน่ารักน่ารักประมาณนี้ ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับเธอ ประมาณนี้
แล้วก็อันนี้เป็นเสียงสุกุนะ ก็ประมาณนี้ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เสียงไม่รู้เป็นยังไงนะ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
แล้วก็อันนี้จะเป็นเสียง ทีฟา มันเป็นเสียง แบบผู้หญิงแบบห้าวๆประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราทำการปิดเสียง AI ก่อน
นี่หรือเราจะใช้เป็นตัว AI Noise เดี๋ยวผมเปิดเสียงรบกวนจะได้ไม่ต้องอันนี้ นี่หรือจะเป็นอันนี้ก็คือ AI Noise สามารถเปิดตรงนี้เพื่อที่ มันก็จะแบบตัดเสียงรบกวนเหมือนกัน แต่ผมชอบ ที่อันนี้มากกว่าที่มันเป็นแบบเนี้ยของตัวมันนะที่ไม่ใช่ AI แล้วก็ ตัวไฟนะครับ อันนี้ตัวไฟก็คือ เปิดปิดไฟได้จากตัวโปรแกรม หรือว่าที่ผมบอกก็คือสามารถ เปิดหรือปิดไฟเปลี่ยนไฟตรงปุ่ม ตรงใต้ไมค์ได้เลยประมาณนี้ แล้วก็จะมาในส่วนของที่เขา มีปัญหากันก็คือ เปลี่ยนไมค์ไม่ได้เปลี่ยนเสียงไอตัวไมค์ AI ไม่ได้ ก็คือกดเลือกแล้วเปลี่ยนไอตรงนี้ตรงนู้นแล้วก็ยังไม่ใช้ไม่ได้ ที่ผมไปเจอมาก็คือที่เขาแนะนำก็คือจะให้ทำการเช็ค กด อัปเดตหรือว่าตัวรีเซ็ตตรงนี้ไปก่อน อันนี้เป็น เวอร์ชันล่าสุดจะเป็น 1.0.3 ที่มันมีปัญหาอยู่ตอนเนี้ย ให้เรากดรีเซ็ต กดรีเซ็ตเสร็จปุ๊บ ทีนี้ถ้ามันยังไม่เปลี่ยนอีกเราก็มาตรง Setting แล้วก็เลือกตรงนี้ มาตรง Wireless Pairing แล้วเราก็กดรีเซ็ตตรงนี้นะครับ ทีนี้ให้เรากดทำการกดปุ่ม knob ตรงเนี้ยค้างไว้ ทำการกดปุ่ม knob ตรงนี้ค้างไว้ แล้วก็ กดปุ่มเปิดปิดไมค์อ่ะ3ครั้งเร็วๆ ทีนี้มันก็จะทำการรีเซ็ตใหม่ แล้วเราก็ลองมาเปิดตรงนี้ ลองมาเปิด
AI เนี่ย เรามาเปิด AI แล้วเราก็
ลองฟังเสียงตัวเองดู ว่า เสียงมันเปลี่ยนหรือยัง ประมาณนี้
ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ถ้าใคร มีปัญหาหรือว่า สอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกด like กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ